กรุงเทพอ่วมสุด 70% วันนี้ กรมอุตุเตือน มรสุมพาดผ่าน ฝนตกหนักประชาชนในพื้นที่เสี่ยงควรระวัง วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เวลา 7:29 น.กรมอุตุประกาศสภาพอากาศวันนี้ มีมรสุมพาดผ่านภาคกลางทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายจังหวัด โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลมีโอกาสเกิดน้ำท่วมสูงถึง 70% ของพื้นที่ประชาชน ควรระวังความเสี่ยง แต่ทำไมถึงเกิดน้ำท่วม มรสุมที่พาดผ่านเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคกลางภาคตะวันออกตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างขณะเดียวกันมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทย มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และเพชรบุรี ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้ากรมอุตุแนะนำให้เกษตรกรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกรวมถึงระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ สำหรับชาวเรือคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอ่าวไทย และทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง รายละเอียดสภาพอากาศในทุกภาค กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่อุณหภูมิ 24-25 องศาเซลเซียสถึง 31-32 องศาเซลเซียส ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่อุณหภูมิ 21-24 องศาเซลเซียสถึง 28-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิ 21-24 องศาเซลเซียสถึง 28-31 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่อุณหภูมิ 22-24 องศาเซลเซียสถึง 30-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่อุณหภูมิ 24-25 องศาเซลเซียสถึง 30-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่อุณหภูมิ 23-25 องศาเซลเซียสถึง 30-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่อุณหภูมิ 24-26 องศาเซลเซียสถึง 30-33 องศาเซลเซียส คำถามที่น่าสนใจ การเตรียมพร้อมของกรุงเทพในการรับมือกับน้ำท่วมครั้งนี้มีความพร้อมเพียงพอหรือไม่ ประชาชนควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อปกป้องตนเองและทรัพย์สิน